สวัสดีครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนครับ ผมโอบูครับ ในวันนี้ครับผมก็จะมาพูดถึงการคัดเลือกทีมของ BNK48 ครับ ในงาน สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ Pokemon Unite Battle Festival ครับ เกมแรกของวันครับ ก็จะเป็นทีมของ Yummy Remote ครับ เจอกับทีม วี ไนน์ ครับ เป็นคู่เปิดสนามในวันนี้ ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับ งั้นเรามาดูผู้เล่นก่อนเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรายัมมี่รีโม
ยัมมี่รีโม ทค่ะ
ท
สวัสดีค่ะ ไข่มุกยัมมี่รีโมทค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำใสยัมมี่รีโมทค่ะ
สวัสดีค่ะ เจนยัมมี่รีโมทค่ะ
สวัสดีค่ะ เจนิสยัมมี่รีโมทค่ะ
สวัสดีค่ะ เคสยัมมี่รีโมทค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ พวกเราวีไน มิโอริค่ะ
เชฟปรางค่ะ
นายค่ะ จีจี้ค่ะ
มิวสิกค่ะ
เจนนี่ครับที่เล่นพิกาชูครับโยนตะข่ายไฟฟ้าไปครับใส่ไปที่มิโอรีครับแต่ว่าโอ้เจนครับดังเข้าไปครับสามสิบครับเปลี่ยนร่างครับกลายเป็นไฟโร่ฮะโถมแบบนี้จะเอาไหมฮะยังไงโอ้โหเรียบร้อยครับไปคู่ครับทั้งเจนทั้งนายครับนายมาพร้อมกับภารกิจอันยิ่งใหญ่ลาได้หรือเปล่าครับไม่ได้ครับกลับมาตั้งหลักที่หน้าป้อมนะครับสำหรับนะอ้าวไข่มุกครับตรงๆครับโอ้สิบเอ็ดแอปโซโลเชอปังเชอปังเปิดได้ไหนสแลครับตบอีกทีตบโอ้โหไปหมดครับอย่างนี้ไม่รอดเก็บสามตามน้ำใสมาเอาอยู่ในมุม double อยู่ในมุมครับเชอปังก็ใช้ครับนายก็ใช้เอาเรียบร้อยครับเก็บน้ำใสดิมเฟียไปได้ครับตามไข่มุกกับภูคุรินครับจะไปไหนครับภูคุรินลงมากระทืบครับโอ้โหนาย stomp รัวๆเลยครับโอ้โหเก็บไปได้ครับมิวริเก็บต่อฮะทุกนาทีมีค่าครับสักหน่อยก็ยังดีครับเชอปางครับใช้อยู่ในมุมครับเอาละครับมีเกาะเข้ามาได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าไม่ได้ครับมาสามตัวอย่างนี้ไม่ไหวนะครับอ้าวนายครับระวังครับโอ้โหสามตัวนะครับน่ะทั้งแหกปากทั้งบินโอ้เรียบร้อยครับจีจี้และนายครับไล่น้ำใสอยู่ครับอ้าวน้ำใสครับไล่อยู่ในมุมออกมาครับแต่ว่าเจนครับเพิ่งดังไปแล้วสี่สิบครับกำลังมาครับอ่านครับไฟมาแล้วลงหัวครับเก็บนายไปได้ Sucker Punch อ้าวเจนสวนที่อยู่ในมุมครับมิวสิกยังไงครับล้มครับมีแขกไม่รับเชิญครับมิโอรีครับทำการไล่ครับถ้าไม่กลับเดี๋ยวส่งกลับบ้านเองเชอปางในสแลครับแล้วก็ตบด้วย Sucker Punch อีกทีหนึ่งมาอยู่ที่พุ่มครับไม่บุกต่อครับกลับบ้านครับทิ้งให้มิวริจัดการต่อครับแล้วก็เก็บได้ไข่มุกหยุดมิวสิกไว้ได้ครับที่ท่าซิงครับเจมรอดครับยอดเยี่ยมมากครับไข่มุกดังก็ไม่ได้ขยับก็ลำบากครับโอ้โหยากแล้วป้องกันได้แบบนี้ครับยังไงทีมวีไนครับชนะเกมนี้แน่นอนครับอย่างไรก็ตามครับมิวสิกครับที่เล่นเกโคการเนี่ยไม่ได้ทำแต้มเลยสักคะแนนเดียวครับสำหรับเกมที่สองในวันนี้ครับก็จะเป็นทีมของ V Girls นะครับเจอกับทีมของ Very Very ครับงั้นเรามาดูผู้เล่นของสองทีมนี้กันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรา We are We Girl
We are We Girl
นิววีเกิลค่ะ
โมเน่วีเกิลค่ะ
โยเกิร์ตวีเกิลค่ะ
เอ็มวีเกิลค่ะ
แพมแพมวีเกิลค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา Very Very ข้าวขวัญค่ะ แพนด้าค่ะ จิ๊บค่ะ ปูเป้ค่ะ ผักขมค่ะ
เปิดอยู่ในมูครับแพนด้าครับอีวาพาเลสนะครับทำผลงานได้ดีเยี่ยมจริงๆครับทำคะแนนได้อีกครับทำให้ทีม V Girls นะครับไม่สามารถทำอะไรได้ครับในช่วงต้นเกมครับพิมพยายามจะเดินกลับไปหาเพื่อนครับแต่ไม่น่ารอดครับสี่ตัวอย่างนี้ เกาะเยอะจริงๆอ้าวอยู่ในมูครับโยเกิร์ตครับโดดสปาครับตามด้วยวายชาร์จอย่างนี้เรียบร้อยครับทางสะดวกแบบนี้ครับทันเดอร์ครับก็เป็นของเวลี่เวลี่ครับแล้วก็ทำให้ทีมเวลี่เวลี่นะครับโอ้โหเข้ามา dunk รัวๆเลยครับเพราะผลของทันเดอร์ ที วี Girls นะครับก็ส่งพิมพ์มานะครับเพื่อมา dunk ครับนิดนิดหน่อยหน่อยก็เอาครับแต่ยังไงก็ไม่ทันครับคะแนนมันห่างนะครับ และแล้วครับคะแนนก็ทิ้งห่างมากๆครับทำให้ทีม Very Very ครับชนะไปครับในเกมแรกครับต้องยกความดีความชอบครับให้กับแพนด้าจริงๆครับ มาเป็นคณะแบบนี้ครับสี่คนครับโถมป้อมล่างครับโอ้โหเหลือนิวคนเดียวครับที่เล่นฟูจิกิบานะครับแต่เหมือนจะตามป้อมไปด้วยครับโมเน่ครับ double team เข้าไปกลางวงทันเดอร์ครับแล้วก็เก็บพาขวัญไปได้ครับอามาโจโอ้แพนด้าครับเอซิเซอร์เข้าไปครับเก็บโมเน่ไปได้เอ้าวงสีแดงอย่างนี้จิ๊บครับ จิ๊บไฟลงมาครับแล้วก็ลาทันเดอร์ได้ครับและแล้วเกมนี้ครับก็น่าจะรู้ผลกันแล้วนะครับว่าทีมเวลี่เวลี่ครับทำแต้มไปเยอะมากๆครับทำให้ชนะไปสองต่อศูนย์ครับเอาละครับสำหรับเกมที่สามของวันนะครับก็จะเป็นทีมของ วี ไนน์ ครับเจอกับทีมของ Very Very ครับและผู้ชนะของเกมนี้ครับจะเป็นตัวแทนทีมแรกครับของ BNK48 ครับ ศึกป่าเลนกลางครับมาครับเชอปางปะทะจิ๊บครับใครครับอืมโรตอมเข้าแบบนี้ครับเลนบนของทีม วี ไนน์ ครับเรียบร้อยครับทีม Very Very ครับคุมโซนได้ดีมากๆครับปูเป้ครับเข้าไปแทงให้หน้าป้อมครับแล้วก็ผักโขมก็คอยหลอยหลังแล้วก็จิ๊บครับโฉบมาครับโอ้สวยงามมากครับ มิวสิกกับเชอปางเหมือนจะพอแล้วเอาละครับเปิดด้วยสกอร์พครับเอาแพนด้าศูนย์เอ็กซิเซอร์ครับโต้กลับครับด้วยอยู่ในมูครับโต้ไปเต็มๆครับพาขวัญครับโอ้แต่ว่ายังรอดครับสำหรับแพนด้า แพนด้าครับเปิดอยู่ในมูครับเพื่อป้องกันโรตอมครับแต่โรตอมเข้าไปซักก่อนครับแต่ว่าก็ไม่ตายง่ายๆสำหรับแพนด้าครับโอ้โหเรียบร้อยครับป้อมแรกครับตอนนี้ก็ทีม วี ไนน์ ครับกำลังคุมทันเดอร์ได้อยู่นะครับแล้วก็ไล่ผักขมสำเร็จครับแต่ว่าทีมเวลี่เวลี่มานะครับมาเต็มเลยครับทีม วี ไนน์ ห้ามพลาดนะครับไม่งั้นแย่แน่นอนครับถ้าเกิดเขาได้ทันเดอร์ไปนะครับและแพนด้าก็ได้ครับ ผลงานการล้าทันเดอร์ครับทำให้ทีมของเวลี่เวลี่นะครับนำโด่งขึ้นมาเลยนะครับ น่าเสียดายมากครับมิวสิกถือไว้เยอะมากครับถึงห้าสิบครับแต่ก็ไม่สามารถเอาไป dunk ทำแต้มได้ครับหมดเวลาซะก่อนครับน่าเสียดาย มาครับรอบนี้นายเลือกคาเม็กซ์มานะครับทีมของเวลี่เวลี่ครับได้อีกแล้วครับคาจิตกเมครับแล้วก็ได้ อี พี ไปทั้งทีมครับดูเหมือนรอบนี้จะค่อนข้างตึงหน่อยนะครับเพราะว่าทั้งสองทีมนะครับมีแต้มใกล้ๆกันเลยนะครับ สูสีจริงๆช่วงนาทีครึ่งสุดท้ายครับเหมือนจะแสดงอภินิหารครับสำหรับทีม วี ไนน์ ครับตอนนี้คุมได้ดีครับสำหรับตอนนี้ช่วงของศึกทันเดอร์นะครับหรือนี่จะเป็นพลังของคาเม็กซ์กันแน่ครับเลือกมาทีครับได้เปรียบทันทีครับโอ้โหเก็บไปได้ห้าตัวครับสุดยอดมากๆครับสำหรับทีม วี ไนน์ ครับ และก็ได้ทันเดอร์ไปครับ และในที่สุดครับทีม วี ไนน์ ครับก็ทำคะแนนรวดเดียวจบครับด้วยแต้มที่ เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด แต้มครับชนะไปในเกมที่สองครับ ผู้คุริมของปูเป้นี่สุดๆจริงๆครับ กดดันเชอปางและจีจี้ในเลนล่างแบบสบายๆครับโอ้โห จิ๊บเล่นไฟแอโร่นี่แบบเฉิดฉายมากครับแม่อยู่ถูกที่ถูกเวลาตลอดจริงๆ ตอนนี้อยู่ในช่วงสะสมแต้มครับเดี๋ยวจะเข้าสู่ fight Thunder ในช่วงสองนาทีครับแต่ว่าเหมือนผักขมครับแล้วก็ปูเป้เข้ามาป่วนครับอย่างนี้รอดยากครับเบลลี่ครับเปิดด้วยอยู่ในมูครับเพื่อจะเก็บ Thunder ให้ไวที่สุดครับเอาละครับจิ๊บเข้ามาครับแต่เหมือนจะโดนขับไล่ครับเรียบร้อยครับโอ้ล่วงไปแล้วครับแต่ว่าก็มีผักขมเข้ามาครับแล้วก็แพนด้าตามด้วยปูเป้ครับเอาละครับใครจะได้ Thunder กันแน่ฮะช่วงนาทีชีวิตครับใครลัดได้ครับฝั่ง เวลี่เวลี่ครับในแมตช์รอบนี้ครับเราต้องยก เอ็ม วี พี ให้กับแพนด้าจริงๆครับเพราะเขาเป็นคน last Thunder ได้อีกแล้วนะครับโอเคครับทีมเวลี่เวลี่ครับก็เป็นฝ่ายชนะครับ เข้าสู่เกมที่สี่นะครับซึ่งเกมแรกของผู้แพ้ครับจะตกรอบเป็นทีมแรกนะครับก็จะเป็นระหว่างยามิรีโมทครับเจอกับ V Girls ครับผมด้านอย่างนี้เลือดแต่ละคนน้อยมากครับต้องมีคนเจ็บครับและแล้วก็มีคนเจ็บครับโอ้เจนครับเจอหนึ่งต่อสามครับจะไหวหรือเปล่าครับเก็บไปได้ฮะทีมยามิรีโมทนะครับขึ้นนำไปอย่างสบายๆครับด้วยทีมเวิร์กในการเก็บ objective นะครับทั่วแผนที่นะครับทุกเม็ดจริงๆครับทีมยามิรีโมทครับมากันหมดแล้วครับแต่ว่ามีกบตัวหนึ่งครับโมเน่ครับรออยู่แล้วครับ แล้วก็อยู่ในมูครับเป็นไงครับได้หรือเปล่าครับแล้วคนละได้ครับก็คือพิมพ์ครับ การซุ่มโจมตีในรอบนี้ครับทำให้ทีมของ V Girls นะครับนำไปก่อนครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายครับในรอบที่สองครับเอาละครับมีการ fight เกิดขึ้นเจนนี้ครับเอาโดนสลับบอลแพมๆครับเอาเฮกไซครับโอ้โหเก็บไปสองครับ โยเกิร์ตวิ่งไปสปาครับแล้วก็วายช้าครับรัวๆครับแล้วก็อยู่ในมูครับอืมแต่ว่าโอ้โหทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าอีกฝั่งครับอยู่ในมูครับมีกรอบเพิ่มออกมาฮะอย่างนี้เหมือนจะรู้ผลแล้วป้องกันอย่างแน่นหนาเลยครับเพื่อไม่ให้ทำแต้มเพิ่มนะครับซึ่งก็จะเป็นทีมของยัมมี่รีโมทครับก็สามารถเอาชนะทีม V Girls นะครับในเกมที่สองไปได้อย่างง่ายดายครับ ทางเคสแล้วก็เจนนิสครับพยายามจะดังครับแต่ดูเหมือนจะดังไม่สำเร็จครับต้องวิ่งกลับแต่ว่ากลับไปก็ต้องกลับไปที่บ้านแน่นอนครับสำหรับเคสครับ ป้องกันสุดชีวิตครับสามต่อสองนะครับโอ้โห บอกเลยว่าเคสสู้สุดใจครับวิ่งกลับไปแล้วแต่เจนนิสครับบุกต่อครับเพื่อจะเก็บให้ได้ครับแต่ว่าไม่ได้ครับ โมเน่หลับครับเอาละครับแพมแพมอยู่ในมือครับแล้วก็เก็บน้ำใสไปได้ เอ็กซิเซอร์ครับเคครับโอ้พยายามจะดันพิมพ์ออกครับเพราะว่ามันป่วนมากสำหรับโยคูบาริสึครับแล้วก็โฉบลงมาโอ้ยังครับยังไม่ลงครับ ทีวีเกิร์ลครับถมห้าคนครับน้ำใสกันคนเดียวกันไหวหรือเปล่าครับไม่น่าไหวครับ สี่ต่อสี่ครับตรงนี้ครับป้อมที่สองครับโอ้ครับเจนเก็บไปได้หนึ่งตัวครับเก็บไปได้สองครับสวยมากครับ สองคนนี้ดังครับตรงกลางตีกันอยู่ครับทันเดอร์ และล้างได้แล้วครับโอ้ยามิรีโมท และยามิรีโมทครับก็ดังทำแต้มครับแล้วก็ชนะเข้าสู่รอบต่อไปครับ ในที่สุดครับก็มาถึงเกมสุดท้ายครับของรอบคัดเลือกนะครับเพื่อเข้าสู่รอบ group stage ครับของ BNK48 ครับระหว่างทีม วี ไนท์ เจอกับทีมของยามิรีโมทครับที่เคยเอาชนะมาได้ครับทางยามิรีโมทครับมีแผนครับที่จะเอาป้อมด้านบนออกก่อนนะครับด้านบนก็พยายามจะป้องกันอย่างเต็มที่ครับแล้วก็เก็บได้ตอนนี้ยามิรีโมทครับนำมามากกว่าหนึ่งร้อยแต้มครับช่วงที่ผ่านมานี้ครับทั้งสองทีมนี้นะครับค่อนข้างเล่นเป็นแนวตั้งรับซะส่วนใหญ่ครับและแล้วจีจี้ก็สามารถเอาป้อมล่างออกจนได้ครับถึงแม้ว่ายามิรีโมทครับจะเสียทันเดอร์ครับแต่แต้มที่มีติดตัวนั้นก็มากพอครับ ต่างฝ่ายต่างจะไปหยุดการทำแต้มของอีกฝั่งครับนิดเดียวก็มีผลครับเจเนสพุ่งเข้ามาขอสักยี่สิบได้ไหมครับไม่ได้ครับ โอ้โหดังครั้งสุดท้ายจริงๆครับได้อีกยี่สิบแปดแต้มครับสำหรับนายและรอบนี้ครับยามิรีโมทครับก็เป็นฝ่ายชนะครับด้วยเจนทำไปถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแต้มอย่างสวยงามครับ ความต่างของร่างพัฒนาครับทำให้ฝั่งของเจนนิสครับแล้วก็เคสครับสามารถหยอดแต้มได้ทีละนิดครับถือว่ามีผลมาก ด้านล่างครับทีมวีไนท์ก็ได้คาจิกเมครับและด้านบนครับโรตอมจะได้อีกหรือเปล่าครับ ได้ครับโอ้ฝั่งของยามิรีโมทครับแย่งไม่ทันครับน่าเสียดายจริงๆดูเหมือนว่าป้อมบนจะต้องถูกทำลายแน่นอนครับโอ้โหแต่ละคนถือแต้มกันมาครับโรตอมเข้าอีกครับ จีจี้ครับพยายามจะเอาป้อมล่างออกครับแต่เหมือนจะยากครับอยู่ใน move ไล่เลยฮะ อืมนายลาทันเดอร์ได้ครับวีไนท์สบายเลยครับตอนนี้ กันก็กันไม่อยู่เลยครับตอนนี้ครับผลของทันเดอร์ยังอยู่ครับดังรัวๆเลยครับโอ้โหเก้าสิบหกแต้มครับมิโอรีครับ และแล้วครับหลังจากที่วีไนท์ครับได้ทันเดอร์ไปครับก็โถมดังเข้ามาทำให้ได้รับชัยชนะไปครับและเข้าสู่เกมที่สามครับเป็นเกมตัดสินครับ ตอนนี้แต้มของยามิรีโมทครับยังนำอยู่นะครับและเปลี่ยนเป็นเกโคกะเรียบร้อยครับสำหรับมิวสิกครับอ้าวลงมาครับโดนเจนครับโฉบเข้ามาครับเรียบร้อยครับในแผนของยามิรีโมทครับยังเหมือนเดิมครับพยายามจะเอาสามคนครับโถมเข้าไปครับเพื่อให้ป้อมบนแตกให้ไวที่สุดครับ และแล้วเต่าจะเป็นของใครครับเต่าครับก็เป็นฝั่งของยามิรีโมทครับเอาละครับศึกปะทะด้านบนครับของบนเต่าครับอยู่ในมูครับสลับเชอปาครับแล้วก็วิ่งไล่ลูคาริโอเลยครับเคพยายามจะรักษาป้อมบนให้ได้มากที่สุดนะครับแต่ก็เพื่อนก็มาช่วยครับเอาละฮะโอ้โหเจมาช่วยต่อครับเอ้าอยู่ในมูครับโอ้แต่ก็ไม่มีผลอะไรครับเคครับพยายามจะซื้อเวลาครับเพื่อให้เพื่อนร่วมทีมนะครับตีโรตอมครับยังไงยังไงครับแผนของเขาก็ยังเอาป้อมด้านบนออกอยู่ดีครับ ระหว่างที่โรตอมอยู่ด้านบนครับน้ำใสและเจนครับดังด้านล่างครับเพื่อเอาป้อมข้างล่างออกครับ มิวสิกพยายามจะหนีเจนครับแต่ว่าเจนตามมาได้ครับและก็มาถึงช่วงนาทีชีวิตครับศึกทันเดอร์ครับใครครับจะสามารถราทันเดอร์ไปได้ครับและคนที่ขโมยได้ก็คือมิโอริครับจะมีปาฏิหาริย์และมีการ comeback ได้หรือเปล่า ในที่สุดครับทีมยามิรีโมทเนี่ยก็ชนะเกมนี้ไปครับโดยห่างกันเพียงแค่ยี่สิบแต้มเท่านั้นเองซึ่งทำให้ชนะแบบนี้และผ่านเข้าสู่รอบ group stage ครับ เป็นวันที่สนุกมาก ๆ ครับสำหรับการแข่งขันคัดเลือกครับของ BNK48 นะครับ ขอบคุณนะครับผู้เข้าแข่งขันทุกท่านนะครับ แล้วก็ The Pokemon Company ครับที่จัดงานดีๆ แบบนี้อีกนะครับ และเราครับไว้เจอกันใหม่ครับใน Group Stage ครับ